สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผมมือเก่าครับยังหมดแรงบ่ค่อยมีเวียกครับผมเลิกงานแล้วก็ อยู่กับผมมือเก่าครับ ช่องตูมบูมชาแนลครับกับช่างบูมครับ มื้อนี้พาสิพา เบิ่งข้างวาวครับ บ่ต้องเอาดอกพี่ๆน้องๆ ครับ อุ้ยหนักอยู่จน นี่นะครับกลางเวทีเบ้าผ้าครับผม คนเดิมคนรอ
มาอาจารย์ใหญ่เหมือนครับ อาจารย์ใหญ่เราเอาขวงนั่นเลย
นี่หน้าอาจารย์ไงครับ มีแต่เสียครับสั่งไต ครับบรรยากาศ อยู่ให้อยู่หน้าครับผม นี่ครับมาเบิ่งครับ เบาอาจารย์เพิ่น เฮ็ดไว้หน้าครับอีกส่วนหนึ่งอยู่ในบ้านมีอีกเด้อครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ มีแตาเบาแปลกๆ นี่ครับ บอกแม่ลูกครับผม แม่ลูกเปิดช่องครับ นี่ ที่ผมว่าเทียด ให้เบิ้งนะครับว่าสิไปปล่อยให้เบิ้งครับบ่ใส่หางเลยครับลำนี้ แม่ลูกเปิดช่องครับ จานมันนี่เองครับผม นี่ก็ลำที่สองครับทั้งในเป็นจุฬาสีแดงครับ แก้ยากที่ลาว นี่ครับ แดงดำครับจุฬาคุณ ครับจากวัสดุเหลือใส่ครับผมเพิ่นเฮ็ดมานี่ก็ บ่ต้องใส่งบหลายนะเพิ่นว่า ตัวนี้ไม่ก็มู ครับ ลำนี้ไม่ก็มูครับเพิ่นเฮ็ดแล้ว
ตัวเอกเรา
มือขึ้นนี่ครับ
ตัวเอกเรา
<laughs> ตัวเอกครับเพิ่นว่า นี่ครับ สิปล่อยเบิ่งก่อนว่ามันจังสิเปลี่ยนผายไหมครับผม นี่นะ <laughs> จะมันติดอิหยังของเพิ่นดิ
ตัวแปลก
ได้การอยู่ครับ
ตัวแปลกอันขึ้นนี่แก้ว
ครับ แปลกบ่ครับ
โฆษณาได้ไหม
แปลกบ่ครับผม
โฆษณาเครื่องบินก็เลย
คำว่านี่แปลกมาเบิ่งบ่เครื่องบินแฮงแปลกหลายกว่าเขาครับ
ขึ้นบ่ขึ้น
นี่ครับ บ้าวเผาสี่เบิ่งนะครับ
นี่เถอะ
นี่บ้าวเครื่องบินซะดิ ให้ผมพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านไว้นะครับเด้อ ครับข้างหลังครับ
ดำไปดำไป
ครับ
ให้เอวให้แม่ก็ ตูนไปน้ำกัน
โอเคครับเดี๋ยว EP หน้าได้เบิ่งกันแน่ครับผม
ว่านกว่านก
อันนี้ว่าวนก นี่จุฬาครับจุฬางาม โอ้หลายครับอยู่นี่เกือบ10ตัวครับ6-7ตัว เฮ้ยลำนี้ให้เขาเบิ่งลำเนี่ยเอาเปล่า
น้ำอยู่วะ
ครับ ขายเด้อครับอยู่นี่ครับสนใจทักแชทเข้ามาเลยครับ คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมสิไปตอบรับหรอกครับผม
ราคาถูก ถูกมากมากเลย
ครับขายบ่แพงคือซองอื่นเขาดอกเห็นบ่พวกเอา นี่ว่าวนกลำนี่
อันโมเดลต้นแบบ
โมเดลต้นแบบครับ
แต่ว่าลองแล้วขึ้นดีอยู่
ขึ้นบ่เบา
ขึ้นแต่ว่ามันบ่มีลมช่วงนี้ก็เลยบ่ค่อยได้ปล่อยบ่ทันได้ถ่าย
โอเคครับนี่ขึ้นนะครับเด้อนี่เบ้านกครับ
ว่านก
ครับบ่ใส่หางครับผม
ใส่ย่อยใส่ย่อยให้มันใส่ขน นี่ขนเปียก
ครับมาเบิ่งอีกครับ เขียวหัวกะโหลกครับ เขียวหัวกะโหลก เขียวหัวจานยิงครับคืนครับผม
ตัวนี้เมตร เท่าไหร่วะ เมตร60
เมตร60ครับตัวเขียว
แม่ลูกเปิดช่องไทยแล้วไป
ใช่แล้วครับ มีอีกตัวหนึ่งนะครับข้างในครับโอ้ยเอาออกยากไรเรามัดไหล เปิดช่องแปลกๆครับผม แกะได้บ่เอา เพิ่นนั่นบ่คือหมู่ปานใดหรอกครับอาจารย์ยิ่งเพิ่นน่ะนะ เพิ่นคือสิเฮ็ดจังได๋เพิ่นก็เฮ็ดน่ะนะ
จินตนาการ
ครับ
เลือดอันลำฟ้า
เมียนจินตนาการล้ำฟ้านะ
<laughs>
โอ้ย เป็นบวก
นี่ครับ เพิ่นคือจะเปิดจังได๋เพิ่นก็เปิดซะดิ เพิ่นครับ ขึ้นครับของเพิ่นอยู่นี่ขึ้นทุกลำครับผม ขายพร้อมเพิ่นว่า
ย้ายออกมาอีกโอ้
เพิ่นหุ่นเพิ่นมัดดีหลายอย่างแต่คนมาดึงไปเด้เพิ่นน่ะ เพิ่นบ่อยู่ซะเด้ลักมาเบิ่งลักมารีวิวว่าวเพิ่น
ถอดยากว่าตัวนี้วะเอาไว้ที่เก่าซะ
บ่ต้องแก้ดอกเอา
อยู่ถอดยาก
ครับ ท่านผู้ชมอยากให้ตัวผมรีวิว ตัวใดก็บอกมาเลยนะครับเด้อ ครับ จุฬาเปิดช่องครับ สีก็แปลกๆดีครับ มาลำสองก็เป็น ว่าวนกครับ ว่าวนก ใส่ย่อยครับขึ้นนะครับเด้อขึ้นทุกลำอยู่นี่ นี่ ตัวนี้แล้วเมื่อวานนี่ครับตัวนี้ นี่ครับ รักบ้านเราคนน่ะ โอ้จินตนาการมันลึกล้ำนะครับ อาจารย์ยิ่งครับผู้เพิ่นพาเฮ็ดว่าวนั่นล่ะเพิ่นขึ้นจากเปิดหม่องใดเพิ่นเปิดซะเด้ว่าวเพิ่นเปิดช่อง หมู่นี่นี่อีเขียวเขียวหัวกะโหลกเพิ่น ครับ ขึ้นสู่ลำนะครับเด้ออยู่นี่ นี่ ตัวนี้ยังเปิดบ่คือมือตัวนี้เปิดช่องนี่
มีเครื่องบินด้วยว่าท่านได้ขึ้น
นี่ครับแม่ลูกเปิดช่องลำที่สองครับ ขึ้นนะครับเด้อ
เอาอ่านกินไปแล้ว
ครับ มีแก้ไขไหมครับอันบ้าวผมนะมีลำนี่บ่ยังขึ้นครับต้องแต่งอีกจักหน้อยพุ่นนะ
ขึ้นบ่ขึ้น เอาไว้ง่ายบ่เคยเห็นจักเทื่อ
<laughs>
ท่องเบิ่ง
เทื่อแรกครับลำแรกความครับว่าวเครื่องบินครับ
สามารถเบิ่งนะ
ครับพามารีวิวมาเบิ่งว่าวมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาครับผม ทุ่งนาหิมบ้านครับ โอ้ยเขียวสะอุ่มพุ่มสวัยครับ นี่แหละครับ เถียงนาหน่อยค่อยนั่งครับ
ขาเสียแล้วเด้
เถียงนาหน่อยค่อยนั่งเพิ่นเอาไว้ เล้า เพิ่น คุณน่ะ อีเพิ่นค่อยไปพะไปเผาไปตันครับงามครับ ครับผมอีพี่นี่ก็ สร้างบูมก็ช่องตูมบูมชาแนลก็ สิขอลาไปทำนี้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมน้ำนะครับสวัสดีครับ